โอเคครับผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ upline เต้ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีไปยังเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมที่คลิกเข้ามาดูวิดีโอนี้จะด้วยความบังเอิญหรือตั้งใจคลิกเข้ามาดูก็ตามแต่นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก upline เต้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดเกี่ยวกับงานออนไลน์ รายได้เสริมทุกช่องทางทุกรูปแบบทั้งสายฟรีและก็สายลงทุนนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็อยู่กันกับแพลตฟอร์มนะครับ magicfarm ซึ่งเป็นแอปที่กำลังฮิตมากในขณะนี้ก็คือปลูกผักแล้วได้ตังค์นะครับ มาดูกันครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะขึ้นเป็นเลเวล 20 แล้ว ดังนั้นผมก็เลยมาทำคลิปนะครับให้ดูว่าการที่เราจะขึ้นเลเวล 20 เนี่ยเราจะได้รับผลประโยชน์อะไรบ้าง แล้วก็ทำยังไงบ้าง แต่ก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตกดรับผักให้มันครบ จำนวนก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นคำสั่งที่ 90 แล้วตอนนี้นะครับกดรับก่อนนะครับ กดรับแล้วนะครับ ทีนี้ มันขึ้น 300/300 หมดแล้วนะครับ 330 ผมจะปลูกอีกหนึ่งผักปลูกผักอะไรก็ได้นะครับ ลองปลูกผักอันนี้นะครับอันนี้ แล้วก็กดนะ ก็กด นี่มันก็จะขึ้นว่าคำสั่ง ระดับ 90 เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับ ก็ มันบอกว่ายินดีด้วยอัตราการถอนเงินจะเพิ่มเป็น 100% ในไม่ช้านะครับคำเตือนคุณต้องถอนเงินสดทั้งหมดอีกครั้งเพื่อ refresh อัตราการถอนเงินเป็น 100% ทันทีโอเค ฉันเห็นด้วยนะครับ ตรงนี้ ตอนเนี้ย ผมมีเงินอยู่ในระบบเนี่ย 1,920 บาท ผมจะต้องถอนออกให้หมดก่อน เพื่อที่จะมันจะ refresh การถอนเงินของเราจาก 20% เป็น 100% ดังนั้นผมต้องถอนเงินออกก่อนนะครับ ทีนี้มาดูกันว่าการที่เราขึ้นเลเวล 20 แล้วตรงนี้ไอ้ตรงคำว่าฟาร์มเนี่ยมันจะขึ้นว่าอะไร ก็ให้เรากดคำว่ารับทันทีหมดแล้วภารกิจของเรานะครับ เห็นไหมครับ เงื่อนไขการชำระเงินเสร็จสิ้นสมบูรณ์ลบ40คำสั่งซื้อชำระเงินอัตโนมัติอะไรอ่ะ ทุกคน ไอ้ฟาร์มตรงนี้คือมันไม่แจกเราจริงเหรอ เอากดไปไม่ได้แล้วทุกคน กดดูไม่ได้ ตั้งแต่อันนั้นแล้วครับไอ้ที่มันอยู่ฝั่งซ้ายมือตรงนี้ครับซ้ายมือบนตรงคำว่าคำสั่ง 91 เนี่ยด้านล่างเนี่ยคือมันให้เราทำภายในภายใน 6 วัน ซึ่งผมมองว่ามันเป็นไปไม่ได้เลย ต่อให้เราเล่นทั้งวันมันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าตั้งแต่เลเวลเท่าไหร่วะทุกคน ตั้งแต่เลเวล 15 ขึ้นไปเนี่ย ตั้งแต่เลเวล 15 16 17 18 19 20 เนี่ย มันจะเพิ่มผักจำนวนทีละ เยอะทีละ30 30เรื่อยๆทุกคนจาก30ตอนนี้มาเป็น360แล้ว ดังนั้นนะครับผมว่าใครที่จะถอนเงิน ก็คือถอนเล่นไปเรื่อยๆก่อนเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจค่อยถอนเงินทีเดียวเลยไม่จำเป็นต้องขึ้นเลเวล10แล้วก็ถอนเงินเพราะว่าอัตราการจ่ายมาเนี่ยคือมันมีค่าเท่าเดิมต่อให้เราถอนได้ 1% หรือ 100% มันมีค่าเท่าเดิมครับทุกคนอันนี้คือไม่มีค่า ไม่ใช่ว่าเราอยู่ 1% แล้วเราอัปเกรดเป็น 100% เนี่ย รายได้ที่เราได้เนี่ยมันจะลดลงนะไม่ใช่ว่ารายได้เนี่ยจะได้เท่าเดิมรายได้เนี่ยมันจะลดลงนะครับก็คือมันวางแผนมาดีแล้วนะครับว่าการที่ 1% หรือ 100% เนี่ยมันมีค่าเท่าเดิมเช่นผมยกตัวอย่างนะ ให้ทุกคนเห็นภาพตอนที่เราอยู่ 1% เวลาเราแนะนำเพื่อนเนี่ยเราจะได้500ถูกไหม เราจะได้500ถ้าเราถอนตอน 1% เราก็ได้5บาท แต่มาดูตอนเลเวล20ครับ เลเวล20เราชวนเพื่อน1คนเราได้5บาทเราถอนมาเราก็ได้5บาทเห็นไหมครับมีค่าเท่าเดิมเลยครับไม่มีอะไร อยู่ในกอไผ่เลยครับจาก 1% ถึง 100% เนี่ยตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่าแบบนี้ว่าเฮ้ยเรามาโฟกัสที่เปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้คือผมมองว่าไม่จำเป็นต้องโฟกัสละให้เราโฟกัสที่งานรายวันตรงนี้เนี่ยนะครับทุกคนให้เรามาทำทุกวันทุกวันทุกวัน จริงๆแล้วไอตอนที่เราอยู่ 1% เนาะ 1% เนี่ยไองานตรงนี้เนี่ยมันขึ้นว่า40ต่อวันใช่ไหมครับแต่ถ้าเราขึ้นเป็น 100% มันจะขึ้น2บาทต่อวันดังนั้น มูลค่าจริงๆของมันเนี่ยนะครับก็คือ2บาทต่อวัน คำว่า 1% กับ 100% มันไม่ต่างกันเลยทุกคน เพราะว่าทุกอย่างมันจะลด ทุกอย่างมันจะลดลงนะครับจากรายได้40บาทต่อวันมันจะลดลงเหลือ2บาทต่อวันนี่คือจำนวนเงินที่จริงๆแล้วมันจะเป็นแบบนี้ ทีนี้ผมจะลองถอนเงินดูนะครับ กดถอนเงินทั้งหมดนะครับ จึงนี่นะครับก็มันจะต้อง มันจะเด้งให้เราถอนเลยเราไม่จำเป็นต้องกรอกเบอร์โทรอีกครั้งนะครับกดคำว่าถอนได้เลยนะครับ384บาทหรือ 1,920 บาทนั่นเอง นะครับถอนปุ๊บ นี่38416มาถึงแล้วแคปหน้าจอไปก่อน ถอนอีกแล้วนะครับนี่ คุณจะรับอีกไหม 0.05 ไม่เอาครับน้อยไปก็ประมาณนี้เดี๋ยวมันจะ ขึ้นเป็น 100% นะเดี๋ยวผมขอ refresh ดูก่อนนะขอ refresh ดูก่อนนะครับทุกคน ขอ refresh ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะเดี๋ยวขอ refresh ก่อน นี่เห็นไหมทุกคนขึ้นมาเป็น100แล้วเห็นไหมครับขึ้นมาเป็น100แล้วดังนั้นการที่เราแนะนำเพื่อนทีเนี้ย ถ้าเราแนะนำเพื่อนเนี่ยเห็นไหมครับจาก500เหลือ5บาทตามที่ผมพูดเป๊ะเลยนะครับดังนั้นมันไม่ได้มีผลนะครับ 1% หรือ 100% เพราะว่าทุกครั้งที่เรานะครับขึ้นเลเวลเนี่ยมันบังคับให้เราถอน มันบังคับให้เราถอนยอดเก่าเพราะว่ามันเป็น rate เก่า พอเราขึ้น rate ใหม่ปุ๊บมันก็จะสะสมใหม่นั่นเองทุกคนจริงๆมันมีค่าเท่าเดิมนะครับก็คือ5บาทนะครับ ก็คือ1ต่อ 1ต่อ5นะครับทุกคนประมาณนั้น1ต่อ5นะครับทุกคนเราแนะนำเพื่อน ตอนที่เราอยู่เลเวล1ก็คือเราได้500ถูกไหม500เนี่ยคิดเป็นเงินจริงๆเนี่ยก็คือ5บาท เรามา 100% ปุ๊บเราเชิญเพื่อนเนี่ยเราได้5บาทถูกต้องแล้วนะครับไม่มีส่วนต่างไม่มีข้อแตกต่างว่าเฮ้ย 1% กับ 100% แตกต่างกันยังไงไม่เกี่ยวเลยครับ อันนี้คือเราสะสมไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนก็ ขอให้ทุกคนนะครับเฮ้ยทุกคนตอนนี้เหลือเป็น 0.4 สตางค์แล้วนะครับต่อวัน คือน้อยมากๆนะครับรายได้น้อยมากๆแต่ก็คือถือว่าถ้าเราเบื่อๆเรามาเล่นเกมตัวนี้ก็ วันละ 10 ถึง 20 นาทีก็ได้นะครับทุกคนก็คือมาปลูกผักทิ้งไว้มาปลูกผักทิ้งไว้ก็คือผมว่าสะสมไปเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้มันยังจ่ายอยู่เนาะคือเราไม่จำเป็นต้อง เล่นเอาเป็นเอาตายเลยนะทุกคน เกมนี้นะครับผมก็คือมันจ่ายน้อยมากๆมันจ่ายน้อยจริงๆครับทุกคนก็คือถ้ากรณีที่ เราอยากจะได้เยอะเนี่ยก็คือมันจะมีในส่วนของเชิญเพื่อน ชวนเพื่อนมาเล่นเนี่ยก็คือได้5บาทต่อคนนะครับทุกคนการที่เราจะได้5บาทต่อคนก็คือ1เพื่อนจะต้องสมัครแล้วถึงเลเวลเล่นถึงเลเวล3อู้คนนี้ถอนบ่อยมากนะครับ MGTH Channel เนี่ย ครับถอนผมเห็นถอนบ่อยมากนะครับทุกคน แต่ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะครับทุกคนถอนบ่อยจริงๆนะครับอ่ะโอเคก็เดี๋ยวค่อยมา ดูนะครับว่าตังเข้าหรือยังอ่ะเดี๋ยวขอไปดูก่อนนะครับการถอนเงินยังไม่เข้านะครับเพราะว่ายอดเงินค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ได้มาอีกแล้ว1บาทนะครับทุกคนเห็นไหมครับนี่ถอนไปเมื่อกี้นะครับได้มาอีกแล้ว1บาทนะครับ นี่